สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะ ครูก็จะมาอัดคลิปนะคะสำหรับดวงความรักในเดือนตุลาคมแต่ว่าเป็นแบบ pick a card นะคะ ดังนั้น ท่านใดเลือกกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ก็ อธิษฐานตั้งไว้ในใจเลยนะคะ ขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการอัดคลิปแบบ pick a card ในการดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงระบุเจาะจงเป็นดวงคนใดคนหนึ่งนะคะเอาละค่ะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการดูหรือไพ่ที่ใช้ประกอบในการดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไพ่ชุด Old English นะคะ ลื่นแล้วก็ ใช้ง่ายลายก็น่ารักด้วยนะคะเอาละค่ะเราก็มาดูกันเลยนะคะว่าท่านที่เลือกกองที่ 1 ความรักของท่านนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร เปิดไพ่มาแล้วนะคะ เปิดไพ่มาเรียบร้อยแล้ว ก็ลายน่ารักนะ อย่างที่บอก Old English จะลายน่ารักนะคะ ก็ได้ไพ่4เหรียญ แล้วก็ไพ่ อัศวินไม้นะคะ7ดาบ แล้วก็ไพ่4ดาบ ดังนั้นต้องบอกว่าในเรื่องของความรักครูจะแยกในเซตนี้เลยนะคะว่าโสดหรือไม่โสดยังไงนะคะ ถ้าในเรื่องความรักในเดือนตุลาคมนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ถ้ายังโสดอยู่นะคะ ถ้ายังโสดอยู่ก็ต้องบอกว่า เรามีแนวโน้มว่าเราอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มีความสนใจในตัวเขานะคะ แต่ว่าช่องทางในเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อที่เราจะพยายามติดต่อทำความรู้จักในตัวเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้เปิดกว้างมากนัก ถึงเราจะพยายามทำความรู้จักยังไงก็แล้วแต่มันก็อาจจะดูเหมือนกับว่า เข้าไม่ถึงตัวเขา ทีนี้พอเริ่มรู้จักเหมือนกับว่าพอถ้าเขาเริ่มพูดคุยกับเรา มันก็กลายเป็นว่ามันก็มีเหตุที่ทำให้เขาแบบจะห่างจากเราไปอีกด้วยเรื่องการงานหรือเรื่องการเรียนก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบว่าเราค่อนข้างเหนื่อยนะ แล้วก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นรักข้างเดียวตลอดเลย ก็อาจจะรู้สึกเซ็งๆนิดนึง แต่ถ้าในคนที่ เป็นแฟนกันแล้วนะคะ แล้วเลือกกองที่1เนี่ย ในหน้าไพ่ก็จะเป็นในลักษณะของความหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ มีความหึงหวง มีความไม่พอใจ มีการระแวงทำให้ความสัมพันธ์แบบเหมือนห่างๆกันนิดนึง มีทิฐิต่อกัน เสร็จแล้วก็จะกลับมาคุยกันใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าในท่านใดที่ แต่งงานกันแล้ว แล้วก็วางแผนว่าแบบอยากจะมีครอบครัว ตรงนี้นี่อาจจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพของท่านที่เป็นฝ่ายหญิงนิดนึงนะคะ เป็นเพราะว่าในหน้าไพ่บอกว่าในการตั้งครรภ์เนี่ยในเดือนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เหมาะสมนะคะ ถ้าเกิดวางแผนก็ต้องกลายเป็นว่าเดือนนี้ก็ต้องบำรุงสุขภาพ โดยคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะตรงที่ไม่ได้บอกว่าความสัมพันธ์แย่นักสำหรับคนที่มีแฟนกันแล้วนะคะ แต่หน้าไพ่มันจะขึ้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหึงหวง เป็นเพราะว่าคนรักเนี่ยเขาก็ทำให้เราเห็นว่า เขาก็แบบไม่ได้เกาะติดเรามากนัก บางทีมันก็เลยสร้างความระแวงให้กับเรา แต่โดยทั่วไปนะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังถือว่าก็ยังพอไปกันได้ เอาละค่ะ จบกองที่1 Pick a card สำหรับกองที่ 1 จบลงละ ทีนี้ในท่านที่เลือก กองที่ 2 ขอโทษค่ะเลือกใบที่ 2 นะคะท่านที่เลือกใบที่ 2 ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะในเดือนตุลาคมท่านที่เลือกในกองที่ 2 นี้ต้องบอกเลยว่าหน้าไพ่นี่จะเห็นถึงความเหงานะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดโสดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้เดือนนี้เนี่ยก็จะมีความเหงาเข้ามาเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วก็ อาจจะมีความรู้สึกแบบว่า เราเหมือนกับคุยกับเขามานานแล้วหรือเราเจอกับเขามานานแล้วเนี่ยแต่ว่า เหมือนกับว่า เขาเนี่ยก็ให้โอกาสเราบ้างและในบางทีก็ดูเหมือนปิดโอกาสอีกก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะเคว้งคว้าง ในความเป็นจริงแล้วนะคะสำหรับคนที่โสดอยู่เนี่ย ในหน้าไพ่ที่มันขึ้นในลักษณะเนี้ยมันชี้ให้เห็นตรงที่ว่าคนโสด ช่วงนี้ต้องอดทนนิดนึงแล้วก็อย่าเพิ่งรีบหาแฟนเป็นเพราะว่าถ้าเกิดรีบหาบางทีคนที่เจ้าชะตาตามหาอยู่ หรือบางทีเจ้าชะตามีความรู้สึกว่าอยากจะคบคนนี้ คนนี้จริงๆก็ไม่ใช่แบบที่คิดเอาไว้ในใจนะคือดังนั้นมันกลายเป็นว่าถ้ารีบไปคบเนี่ยบางทีอาจจะไม่ดีในหน้าไพ่สำหรับคนโสดในเดือนนี้ ก็เลยเป็นในลักษณะตรงที่ว่า ถ้าครูพูดแบบมันก็จะเหมือนติดตลกนะคือดูซีรีส์ไปก่อนเอาพูดจริงๆเป็นเพราะว่าแฮงแมนเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะเหมือนกับเราดู ละครหรือนิยายอะไรที่มันดราม่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักแบบ ชนิดที่เขาเรียกว่าล้นเหลือในจิตใจเลยอะไรประมาณอย่างนั้น คือดังนั้นณจุดตรงนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นลักษณะนี้ว่า ในเรื่องเกี่ยวกับความรักถ้าคนโสดนะคะที่ เลือกกองที่2เนี่ย เน้นว่าอย่าเพิ่งรีบเพราะเดี๋ยวเจอไม่ดี ดูซีรีส์ดูพระเอกในดวงใจเราไปก่อน แต่ถ้าแต่งงานกันแล้วล่ะถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็จะหงุดหงิดจุกจิกกันเถียงกันนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ เหมือนกับว่าเงินทองไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีการโทษกันในเรื่องตรงที่ว่า เงินทองทำไมดูมันตึงต่างฝ่ายต่างเอาเงินไปใช้อะไรอีกรูปแบบหนึ่งมันชี้เห็นตรงที่ว่าในท้ายที่สุดอ่ะก็จะมีการพยายามคุยแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันนะคะก็ถือว่าโอเคก็ยังมีการปรับตัวเข้าหากันเนาะเอาละค่ะกองสุดท้ายแล้วสำหรับความรักในเดือนตุลาคมท่านที่เลือกหน้าไพ่นะคะ ใบที่3หรือกองที่3ในตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าในหน้าไพ่ที่ขึ้นนะคะจะเป็นในลักษณะตรงที่ เลื่อนเข้ามานิดนึงให้เห็น จะดูเหมือนกับว่า ค่อนข้างโอเคถ้าคนโสดเนี่ยเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักนะ ไม่สนใจแล้วก็ยุ่งทำนั่นทำนี่ของตัวเองไปแต่อยู่ดีๆก็เกิดพบรักกระทันหันขึ้นมาซะงั้นคือดังนั้นต้องบอกว่าของคนโสดเนี่ยกินระยะเวลาจริงๆมันก็เกินเดือนตุลาด้วยนะถ้าเกิดนับจากระยะบนหน้าไพ่ ครูก็จะบอกให้ว่าแบบ สำหรับคนโสดที่เลือกกองที่3เนี่ยมีแนวโน้มว่าตอนแรกจะไม่ได้สนใจเรื่องความรักเป็นเพราะว่าเจ้าตัวก็จะมีสเปคที่ตั้งไว้ว่าเราชอบอะไรยังไงนะคะก็เลยไม่ได้สนใจมามุ่งมั่นเรื่องการหาเงินและการทำงานแต่อยู่ดีๆก็ปรากฏว่าเกิดไปปิ๊งใครเข้าสักคนหนึ่งโดยอย่างจังนะคะส่วนความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับว่า ก็จะได้คุยแต่ว่าเป็นการได้คุยแบบยังไม่ได้ลงลึกว่า แบบเหมือนคบหากันหรือกิ๊กกันยังไม่ได้ลงลึกอย่างนั้นแต่ว่าในขั้นต้นก็ถือว่าเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเราอะไรแบบนั้นก็ถือว่าคนโสดก็อาจจะมีอะไรให้ชื่นชูใจว่าไปปิ๊งใครสักคนหนึ่งแต่ถ้าเกิดคนที่มีแฟนแล้วเนี่ย ในหน้าไพ่เนี่ยก็จะชี้ประเด็นตรงที่ว่าถ้าเกิดยังไม่พร้อมในเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ก็ต้อง วางแผนครอบครัวดีๆ แต่ถ้าถามถึงชีวิตครอบครัวโดยปกติธรรมดาความสัมพันธ์เป็นยังไงในหน้าไพ่ขึ้นบอกว่าหลังจากหงุดหงิดกันมาแล้วสักระยะหนึ่งอยู่ดีๆความสัมพันธ์ก็จะเริ่มกระเตื้องดีขึ้นในลักษณะตรงที่ว่าพยายามหาเวลาเข้าหากันแล้วก็คุยกันดีๆด้วยเหตุผลความสัมพันธ์ก็เลยดูเหมือนกับว่า มีอนาคตร่วมกันดูมีความจริงจังเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะในขณะเดียวกันนะคะในหน้าไพ่มันขึ้นบอกว่าถ้า ในท่านใดที่รู้ตัวว่า เราค่อนข้างจะทำตัวแข็งๆหรืออะไรอย่างนี้ก็อ้อนๆแฟนมั่งก็ได้นะคะทำตัวเด็กๆอ้อนๆมั่งก็น่ารักแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยนะคะเอาละค่ะ Pick a card สำหรับ ความรักในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรนะคะก็จบลงไปแล้วความรักในเดือนตุลาคม 2566 นะคะใคร ได้เลือกกองไหนแล้วก็ ผลเป็นยังไงก็มาเล่ากันให้ฟังกันบ้างนะคะเอาละค่ะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณน้องๆนะคะที่นำเสนอไอเดียต่างๆกันเข้ามานะคะว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรบ้างก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกสนับสนุนครูนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ